เอาละครับกลับมาพบกับอ่ามันครับนะฮะใน mod Paladins นะวันนี้ผมมาเล่น Skye นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้คาคูเรนเจอร์ไม่มาด้วยนะฮะผมก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะครับคาคูเรนเจอร์นั้นเขาไม่ว่างนะฮะไม่อยู่ เขาไม่อยู่นะครับเลยต้องมาโซโล่นะฮะโซโล่เดียวนะครับผมอาจจะไม่พูดบ่อยนะฮะเพราะว่าคือแบบนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยแล้วกูเจออีนี่อีกแล้วเหรออีวอตอีเวนต์เนี่ยฮะบ่อยมากเบื่อเหลือเกินแบบมันน่ารำคาญจริงนะฮะตายซะมึงอืมชิบหายเอ้ยก็คือแบบทีมผมแม่งไม่มีแทงไงฮะประเด็นโคตรลำบากกูชิบหายคือเข้ากันสิครับมึงรออะไรกันเนี่ยเฮ้ยหายแล้วเราจะเราจะอ้อมไปเก็บวิกเตอร์นะฮะน่าจะได้เปล่าวะเออไม่ได้ก็ไม่เหลือแล้วไอ้ยีนี่เสือกจังเลยมันไม่เข้าไปยืนกันวะเนี่ยเออแทงก็ไม่เลือกมานะฮะทีมผมนะครับซาแบบหวังสูงมากว่าจะเลือกแทงกันแต่ผมกดมาคนแรกแล้วผมออกไปเล่น Facebook ฮะประเด็นคือตรงนี้ชิบหายละแต่ถ้าผมเล่นแทงเองก็ไม่ work อีกแล้วฮะผมไม่ค่อยไว้ใจใน sup <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจใน support ตัวเองใครมันปาระเบิดอืมโอเคบอมคิงฮะมึงไม่ตายเหรอมึงตายอยู่วะยืนกันเด้อไปละไปแล้วเด้อเพื่อนยืนกันไปยืนกันไปนั่นแหละยืนกันไปเดี๋ยวเราเก็บให้เราจะคิวให้เราจะคิวให้กับเมฟสองคนเรามากันสองคนเป็น flank ที่ดีนะฮะเราจะต้องไม่ทอดทิ้งกันไปยิงอื้อหือขี้แตกขี้แตกครับจังหวะนี้อือหือเก็บหมดครับไปเลยเด้ออย่าฆ่าอย่าฆ่ากูดิวะใจนิ่งไม่เป็นอ่ะผมว่าผมตอนแรกผมกะว่าจะออกดูดเลือดนะฮะเพราะว่าอีกฝ่ายมี Skye ใช่ไหม Skye นี่มันถ้ามันตีกับผมเนี่ยมันแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมึงออกไปเลยออกไปเลยนะออกไปเฮ้ยไม่ตายไม่ตายจริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วโอ้โหเต่าเอ้ยทีเดียวฮะเวรกรรมตามทันอยู่ในชาตินี้คิดดูเออเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นใจนิ่งหน่อยเวนชิบหายเลยอีดอกเอ้ยเจอกูแน่มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูได้ตั้งหลักตั้งปักฐานปลักหักพังก่อนแป๊บนึงเจอกูแน่ครับบอมคิงอะมึงอ้าวตายแล้วหน่อยผมเจอแต่คนเดิมอ่ะผมว่ามันตี้กันแน่นอนฮะอีกฝั่งเนี่ยตี้กันแน่นอนผมเล่น Skye มาสองตาละเจอแต่แม่งพวกเดิมนี่แหละนะฮะมันจะตี้กันไปไหน ฮะตีกันบงตีกันเหรอตีกันบ่มึงอยู่ไหนวะอีกอีกนิดเดียวเออเฮ้ยบอมคิง ulti ชิบไก่แล้วกู ไปยังวะไปยังวะไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยอย่าดึงอย่าค้างเออพี่มึงไงตายเลยใช่ไหม ผมออกเป็น คิว ที คิว แล้วกันฮะ ตอนแรกว่าจะออกตูดเลือด แต่ คิว ที คิว มัน work ไหมวะเกมนี้ คิว ที คิว ก็น่าจะ work แหละครับ อีกฝ่ายแต่ว่ามัน นะไม่รู้เหมือนกัน อีกฝ่ายมันมีนี่ไง Skye Skye บอหลายรอบแล้วอีห่านี่ <laughs> เครียดแค้นอะไรกับมันเนี่ย สองตาที่ผมเจอมันนี่มันมันเหมือนมัน smurf มานะ smurf น่าจะหนักกว่าผมด้วยแหละแม่งเก่งยิบหายน่าจะแรงสูงอยู่แต่ว่ามันไม่รู้อ่ะมันอาจจะเก่งตาเดียวก็ได้อาจจะแบบที่เหลือนี่ฟุก ที่เหลือนี่ฟุกเอานะฮะไปมึงตายเต่าน้อยหอยสร้าง ไปเดินดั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 นฉันจะไปแล้วฉันจะไปคิวให้ พวกนายปกป้องไปนะฉันจะอ้อม ฉันว่าฉันเห็นอี Skye นะตะกี้ฉันหายมันหายไปไหนแล้ว เออให้พี่มึงตันเหรออย่างเงี้ยมาติดตันอีกหายเอ้ยวิกตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์ ตอเหรอมึงฮะ ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอมคิงอย่าเสือกนิ่งๆใจเย็นมึงอ่ะ หายแล้ว <laughs> ใจเย็นไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยนี่นี่บอมคิงผมเห็นบอมคิงครับบอมคิงบอมคิง ขนมขนมหวานนะขนมหวานเอ้ยพี่มึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบเสียชีวิตอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่โดนเลยฮะเหมือนปลาไก่ให้เขาเก็บเอ้ยมันคืออะไรเอ้ยเอาตายหญิงอีก เมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะโดนไงแม่งอุตส่าห์ปาติดรถแม่ง ที่หลบแม่งโคตรเยอะเลยด่านนี้นะฮะ การจะปาติให้มันโดนสักสามตัวนี่มันลำบากแต่ผมก็เคยทำมาแล้วนะตรงจุดกลางเท่านั้นตรงกลางนี่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยเขาเรียกว่าแบบที่ที่ ulti เหมาะสมที่สุดยืนไปเซริสฉันเห็นแล้วฉันเห็น Skye ฉันตีมให้ เธอยืนไปนะมึงยืนสิเออกูตายเลยเห็นไหมเนี่ย เออ push fail the fuck this game ผมว่าผมออกเล่น ulti มาดีกว่า เน้นเก็บชาร์จปล่อยเพราะทีมเราไม่มีแทงนะครับ เวลาเราสู้อยู่ใน point กลางเนี่ยมันจะลำบากก็ตรงที่ว่า เราไม่มีแทงอีกฝ่ายมีแทงนะฮะอีกฝ่ายมีครบเซตเลยนะฮะล้วง sup tank เนี่ยมีหมดเลย นะครับแล้วก็ damage นะฮะ damage ดันเป็นบอมคิงกับวิกเตอร์อีกนะฮะแม่งยิงโคตรแรงมากมาย วิกเตอร์นี่ผมอาจจะ พอเก็บได้อยู่แต่บอมคิงนี่น่าจะลำบากนิดนึงนะครับแค่ชื่อก็กินขาดแล้วครับบอมคิง สนับสนุนให้ใช้ชื่อนี้นะฮะหลายคนอาจจะติดใจนะที่ Skye patch นี้นั้นปาระเบิดได้นะครับ ถามว่าผมติดใจมันก็ติดใจอยู่นะฮะ แต่ Skye แม่งก็ตีแรงอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว ulti แม่งดันปาได้ยังกับเทรเซอร์อย่างนี้คือแบบไอ้ผมที่เล่นแบบ tank เล่น sup บางทีนี่ไม่ต้องทำหากินเลยฮะกูมาปุ๊บกูก็ตายแล้ว เวนตายไม่รู้ตัวเลย เจ็ดวันถึงรู้ <laughs> ล้อเล่นยื้อ นี่ไงล่ะวิกเตอร์เฮ้ยบอมคิงอย่าเสือกไม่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 อย่าเสือกทั้งคู่เลยชิบหายแล้วทำไมมึงยืนนิ่งหาพี่แบบนี้ไม่มาช่วยกูเลย <laughs> พี่ไปขายข้าวมันไก่เลยไปถ้าพี่จะอยู่อย่างเงี้ยนะ พี่น่าจะช่วยผมมั่งนะดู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 โดดไปโดดมาอ่ะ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 งึกงักงึกงักงึกงัก capture ดิครับ capture แล้ว sup ผมนี่แบบ ดันเป็นเซริส เออแต่ก็ดีอยู่นะเพราะทีมเราไม่มีแทงแล้วถ้า sup เป็นเซริสอย่างนี้น่าจะ พอได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีห่านี่ มา ต่อไปเก็บหญิงฮะแต่ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่ายึดครับยึดครับผมกูล้วงให้มึงอยู่ไม่ต้องกลัวว่ามึงจะเสียชีวิตหรืออะไร ฉันเห็นวิกเตอร์แล้วนะ ผมว่าผมไปเก็บวิกเตอร์ดีกว่าครับ หรือมันลงไปแล้ววะ ก็ยังอยู่อยู่นะก็ยังอยู่อยู่นะ โอเคไปครับเต่าเต่าคือลายต่อไปอย่าเสือกดิบอมคิงหลายรอบจะมันเจ้ยได้ได้ได้ บอมคิงนี่มัน เจ้าพ่อนะเจ้าพ่อแห่งวงการวงการตามติดชีวิต ผู้ใหญ่ชาวบ้านนะครับ เวนกูตีอยู่นี่ก็ยุ่งจังเลย ยืนครับผมเต่า ulti แล้วไงฮะ คิดว่าสู้ไม่ได้เหรอ ฮะไปเมล็ดพันธุ์ อย่าอย่าเพิ่งแค่ไปเจ็บเกมอย่าสั่งดิรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรอย่าปาอย่างนี้ เออปาจังซี่ไม่โดนหรอกครับผม ประเด็นคือว่า เออแล้วผมแม่งดันยิงมันทิ้งแล้วไง ulti ผมแม่ง fail เลย ชิบไก่แล้วเพื่อนยืนไปเด้อไปแล้ว เจอกัน เจ้ยอย่า อีอีเต่าอย่าดึงกูขอโทษ เสืออีกแล้ว ได้มึงต้องการเหรอ จัดให้ครับผมจะ ออกไอ้นี้นะเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรวะเขาว่าผมออกผิดอันผมว่าจะออกเล่น ulti ออก คิว ที โอ ซะงั้น ไม่เคยเล่น Skye แบบที่กาขนาดนี้มาก่อนเลยตายเก้าแล้วโคตรกากอะ แล้วค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฮะ ด่านนี้แม่งเป็นด่านที่ เล่น Skye แล้วมันล้วงไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ มันล้วงง่ายก็จริงนะแต่ว่าแบบที่หลบแม่งเยอะเอ้ยอะไรเมื่อกี้แบบๆเดี๋ยวค่อยเก็บมันผมเก็บบอมหานี่ก่อนเฮ้ยหญิงนี่ว่ะหญิงน่าจะชื่นใจกว่าเยอะ ไปหาพี่เหรอ มามามา มา มาตัวซับตายครับผม ซับตายข้างขวามีมาหนึ่งตัวดันดิวะอ๋อนี่เหลือตัวนี้นี่มา เออเสียชีวิตเฮ้ยมันไม่ดันมะ กูจะไปเก็บให้เนี่ยดันไปเพื่อน ไว้ใจเรา trust me trust me trust me bitch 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 fucker fucker เฮ้ยอย่าเออให้พี่มึงตีเหอะไปตีแรงชิบหายเลยนะเล่นกันตีขั้นขั้นสองอะแล้วเราจะได้แบบใช้ ulti ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะดันครับมึงไปไหนเมฟอย่าเพิ่งโดดเพื่อนแม่งไม่ยอมยืนเลย push เถอะครับเออ พูดแต่แรกที่เราจบแล้วนะฮะโอเคเราจะเดินไปนี่ไงนี่เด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 เรามี ulti พร้อมนะฮะ แต่ว่าจะได้ใช้ตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเอ้ยจะตีอยู่มะแป๊บหนึ่งดิให้กูได้พักผ่อนหย่อนใจก่อนดิ skill cooldown อยู่แป๊บ มาเราจะอ้อมไปเก็บข้างบนนะฮะข้างบนนี้ ขนมพิซซ่าฮัทนี่เต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยนะ เปล่าวะหรืออีมังกรไล่หมดแล้วเหรอ ไล่หมดเลยเหรอแล้วกูจะเฮ้ยเออมึงเห็นไหมเนี่ย <gasps> ชิบหายแล้วฮิวผมเออตายติดพิษตาย เจริญงอกงามเลยนี่ต้องใช้ ulti มันคุ้มค่าแล้วสิ ใช้ไงดีนะมันคุ้มค่าที่สุด ตั้งแต่มันปรับให้มันโยนได้นี่ผมแบบใช้ ulti ไม่ค่อยเป็นเลยครับไม่รู้ว่าจะใช้แบงยังไงดีให้มันคุ้มค่า นะแล้วใครมันยืงงักยืงงักวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าฆ่าเพื่อนเราโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันจะตายเองอีนี่เสือกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหิวให้อยู่โคตรแจ่มอ่ะมึงอย่าเสือกดิไประเบิดไปกินไปบึ้ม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 เออ ไม่ตายอีกเหรอ เจริญแล้วแบบนี้ เจริญแล้วแบบเนี้ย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 หิวกูทีไม่หิวละ อยู่ไหน <laughs> ไม่หิวผมเลย push เธอ push เธอ push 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 ดีเจดีเจไปเร็ว ต้องดีเจแล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ย ไม่ดีเจอยู่ไม่ได้จริงๆแทงมันแทงมันตายแล้ว Skye ตายแล้วเอาไงพุทพุทมึงเฮ้ยเกือบจะตกใจเสียชีวิตและ ควายหาความรักความหกหาความรัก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 มาวินวงวินวอล์กมาให้หมดยิงขี้แต่ขี้แต่ บอกเลยว่าโคตร เยี่ยมครับผมนี่แหละครับ สังคมเกมนี้มันจะดีก็ต่อเมื่อเราช่วยเหลือกันนะฮะ ต่างฝ่ายถ้าแบบไปทำหน้าที่ของตัวเองนี่มันจะโอ้ใหญ่ชิบหายคือมันจะแบบไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมว่าเราต้องนี่แหละฮะเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเออเพื่อเผื่อแผ่เหมือนกูมันเล่นแล้วหลอนๆนะพานี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะพอดียาดมหายนะไม่ได้ดม ยาดมอยู่ไหนวะยาดมก็ดันหายอีกนะคือช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับนี่ฝนบ้านผมเพิ่งตกไปเนี่ยแต่ว่าตกแล้วก็เย็นได้แค่ตอนเช้าตอนบ่ายมาร้อนแล้วฮะแต่ว่ายังไม่ร้อนเท่าวันก่อนๆนะฮะวันก่อนๆนี้ไม่ไหวครับ เฮ้ยกูแบบแทบจะตายตายคาบ้านตัวเอง แบบอะไรที่โคตร so very sucking มากๆนะฮะ Where is Sky โอ้ยเจ้ยถามหา Skye ดันเจอตัวนี้เฉยฉันไม่ได้อยากเจอนายเลยจริงๆนะอีนี่ด้วยมันอย่าเสือกดิ ต้องการบอกได้หลายรอบแล้วไงไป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 ไหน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  Skye มาทางนี้ครับข้างซ้ายชัวร์ป้าห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่เออนั่นแหละโลโก้ทำดีเยี่ยมเอ้ยอย่าค้างมึงค้างบ่อยอย่างเลยเครื่องกูเนี่ยฮะช่วงนี้ก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้พี่มึงยิง <laughs> ยิงโดนกันได้ไงเนี่ยหลบหลังแล้วนะเอาลืมดู kill cam อีก แต่ว่าตอนนี้ผมมี ulti อยู่นะครับอาจจะ อาจจะง่ายและสะดวกหน่อยแล้วคือตัวใหม่ ulti ทำพี่อะไรวะเอ้ยแต่ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าตัวใหม่ ulti มันเนี่ย combo กับโดโกสกับเอ่อวิกเตอร์ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะแจ่มเฮ้ยมึงอย่าหนีมาไปไหน Where you Sky Come on man Come on man มาครับผมน่าจะชนะแล้วนะฮะดูจากสภาพ แน่นอนครับชัวร์ยืนนี่ครับออกมาทำไมเออแค่นี้แหละฮะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับแค่เราแค่ชนะนะฮะแต่วันนี้คาคูเรนเจอร์ไม่มานะครับก็เลยแบบไม่ได้ร้องเพลงเรนเจอร์ให้ฟังเลยนะ <laughs> โอ้ย top play นะ infinity จัดเต็มช็อตไหนไม่รู้นะฮะ มาดูกัน ช็อตห้าว ช็อตช็อตที่กำลังค่อนข้างห้าวนะฮะตอนนี้แล้วก็ปา ulti โง่ๆนะฮะหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้ไล่ยิงธรรมดา โคตรแจ่มจริงๆเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า damage เราจะเท่าไหร่นะฮะเครดิตเท่าไหร่นะฮะเพราะผมเล่นค่อนข้างจะกากเห็นไหมวอตอีเวนต์มึงแย่งกูเนี่ย วอตอีเวนต์เอ้ยอยากต่อยมึงมันตายคาหน้าคอมหก flank kill แล้วผมแบบไม่ได้หาเลยนะฮะทีมผมได้คนเดียวคือ จี เอส ดี Ford นะครับผมเจอบ่อยมากคนนี้เล่นค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะเจอบ่อยเหมือนกันเล่นแม่งทุกวันก็เจอแม่งทุกวันนี่แหละนะ ดูสกอร์ครับ damage ผม เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับก็ทำไปเล่นไปนะเยอะสุดในเกมนะ Elimination สามสิบห้า นะครับเท่ากับเมฟนะครับ solo queue สิบสองนะครับถือว่าน้อยอยู่ปกติผมเล่น Skye นี่ยังต่ำต้องประมาณ ยี่สิบ แล้วนะฮะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะฮะถ้าขั้นต่ำนะนี่ถือว่าน้อยอยู่นะถือเอาเป็นว่า ก็นะไม่ได้แย่อะไรนะครับทีมผมเล่นแต่วิกเตอร์นี่เหมือนจะเป็น bot นะครับเขาน่าจะหลุดด้วยแหละ ถ้าวิกเตอร์เขาไม่หลุดนี่อาจจะเสียชีวิตตั้งแต่แรกๆเลยก็ว่าได้มั้งผมไม่รู้โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ชมมากเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ part หน้า อาจจะ เห็นขอกล็อกกันมาใช่ไหมกล็อกนี่ขอเยอะมากตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ part แรกๆเลยนะแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาอัดเลยนะครับคาคูเรนเจอร์ก็ยังไม่อยู่นะครับถ้าผมจะเล่นก๊อกนี่ผมต้องเล่น ไอ ดี RainbowRune นะครับเพราะว่าการ์ดอะไรนี่ผมจัดซื้อไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ไอ ดี นี้มัน อุปกรณ์ไม่พร้อมนะฮะคือแบบเงินแม่งอับจนนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันนะครับ part หน้า ยาดมตกลงอยู่ไหนวะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้ RainbowRune มี Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่กดไลค์นะครับ สามารถพิมพ์หาคำว่า RainbowRune จากใน Facebook ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์แล้วก็สามารถกดเข้าได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับการอัปเดตคลิปจากผมก่อนใครเลย หรืออาจจะไม่ก็ได้ อย่าลืมเข้ามากดกันเยอะๆนะครับ